ช่วงเซียนพารวย สนับสนุนโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร
นี่แหละครับกับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตร สิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังเป็นเรื่องจริงจากปาก ที่หลายท่านติดตามแล้วอยากจะทดสอบทดลองรีบติดต่อกลับเข้ามาครับกับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอวันนี้เจ้าหน้าที่เราผู้รู้เราพร้อมจะให้ข้อมูล สิ่งหนึ่งที่ทางบริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยอยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศนั่นคือการ เปิดศูนย์จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรหนึ่งพื้นที่หนึ่งศูนย์ และวันนี้ถ้าท่านใดนะครับต้องการจะเป็นศูนย์จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรแต่ยังขาดซึ่งเงินทุน เราบอกว่ารีบติดต่อกลับเข้ามาครับ เราจะ เจรจาเรื่องของแหล่งทุนเพื่อให้ท่านได้ มีอีกสักหนึ่งอาชีพเสริมขึ้นมาไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ค้าอยู่แล้วหรือจะมีร้านรวงเล็กๆแล้วต้องการจะมีปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรไปจัดจำหน่ายอีกสักแบรนด์หนึ่งอีกสักยี่ห้อหนึ่งเพื่อเป็นการพิสูจน์และทำให้รู้ว่าวันนี้ปลามังกรกระโดดลงพื้นที่ที่ไหน ดินดีพืชงามที่นั่น และเวลานี้ครับเรามีปุ๋ยขนาดห้ากิโลกรัมนี่เลยถือว่าเป็นถุงตัวอย่าง สำหรับหลายๆท่านที่ต้องการจะนำเอาไปจัดจำหน่ายเพื่อเป็นการทดสอบทดลองกับพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ไม้มงคลไม้กระถาง ท่านติดต่อกลับเข้ามาเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการให้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะนำเอา ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรไปใส่ในพืชใดๆข้อมูลส่วนนี้ครับจำเป็นอย่างยิ่งใช้ยังไงให้ประหยัดใช้ยังไงให้ได้ผลผลิตเพิ่ม เรามีข้อมูลพร้อมหมด เอาละครับวันนี้หลายท่านที่อยู่ในจังหวัดหนึ่งนั้นต้องการจะเป็นคลังประจำจังหวัดของท่านเลยก็ติดต่อกลับเข้ามาเราพร้อมจะพูดคุยหาวิธีการว่าถ้าท่านจะดูแลทั้งจังหวัดท่านต้องทำอย่างไร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ครับหลายต่อหลายท่านบอกว่าเอ๊ะปุ๋ยมันผลิตยังไงมันมีองค์ประกอบใดๆดูจากในภาพแล้วอยากเห็นของจริงมีหรือเปล่าเพราะซื้อปุ๋ยมาทั้งชีวิตตลอดเวลาที่ทำเกษตรมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยว่าสิ่งที่เขาเอามาใส่ในเม็ดปุ๋ยเอามาบรรจุเป็นกระสอบแบบนี้มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ถึงแม้เราจะขึ้นภาพให้ดูแต่มันไม่สะใจเท่ากับไปดูเองเชิญเลยครับที่บริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยของเราอยู่ที่ ตำบลพระแท่นอยู่ที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนครปฐมเพียงสิบเก้ากิโลเท่านั้นเองแวะไปเลยครับหรือถ้าจะสอบถามข้อมูลก่อนก็หมายเลขที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ท่านติดต่อกลับเข้าไปเอาละครับวันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชมรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัย แต่อย่าลืมนะครับท่านชมรายการเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ